สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล 7M ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคมปี 2567 ครับมีจะมีอยู่ 5 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นชิงแชมป์สโมสรอาเซียนครับ PSM มากัสซาครับพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับณเวลา 6 โมงครึ่งครับคู่ต่อมานะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับยังบอยพบกับกาลาตาสลายครับณเวลาตี 2ตรงครับคู่ต่อมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวเลยครับดินาโมเคียฟครับพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับณเวลาตี 2ตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวเลยครับมัลโม่ เอฟเอฟครับพบกับสปาร์ตาปรากครับณเวลาตี 2ตรงครับสุดท้ายนะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวเลยครับมิดทิลแลนด์ครับพบกับสโลวานบาสติสลาวาครับผมณเวลาตี 2ตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7M ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนครับระหว่าง PSM มากัสซาพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับกระต่ายแก้วหวังหลบฝันร้ายบุกเยือน J1 ทีมฟอร์มแรงเปิดถ้วยอาเซียนครับศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกลับมาอีกครั้งครับ BG ปทุมยูไนเต็ดตัวแทนของไทยมีคิวประเดิมสนามด้วยการบุกเยือน PSM มากัสซาครับที่ฟอร์มร้อนแรงจากอินโดนีเซียครับแม้ The Rabbit เพิ่งจะสะดุดแพ้คาบ้านในเกมลีกแต่พวกเขายังคงต่อเล็กน้อยในเกมนี้ด้วยขุมกำลังที่เหนือกว่าทว่า J1 ก็พร้อมสู้เต็มที่เพื่อคว้า 3 แต้มสำคัญในบ้านครับสำหรับเกมนี้นะครับการวัดใจว่า BG เนี่ยจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้หรือไม่ครับขณะที่มากาซ่าครับรักษาฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องได้หรือไม่เช่นกันครับคืนนี้ห้ามพลาดครับผมผลงานการเจอกันนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับสำหรับทีมทางฝั่ง PSM มากาซ่าครับอันดับที่ 11 จากลาลิก้าวันอินโดนีเซียครับฤดูกาลที่แล้วได้สิทธิ์มาแข่งในฤดูกาลนี้ครับมีทีเด็ดตัวรุกต่างชาติอย่างอริสันชิวาครับกองหน้าจากโปรตุเกสไดซุเกะซากาอิครับผมมิดฟิลด์จากญี่ปุ่นครับอดีตผู้เล่นสมุทรปราการซิตี้รวมไปถึงเนมินฮัเจต้าครับศูนย์หน้าจากโซวาเนียนำทัพครับสภาพทีมทางฝั่ง BG ปทุมยูไนเต็ดครับมาโกโตะเทกุระโมริครับกุนซือ BG ปทุมยูไนเต็ดครับเกมนี้เตรียมขุมกำลังหลักเนี่ยชุดที่ดีที่สุดนำโดยชนาธิปสรงกระสินธ์ครับเจริญศักดิ์วงศกรกฤษดากราแมนครับผมรวมไปถึงตัวต่างชาติสำคัญอย่างเฟรดดี้อาวาเรชแล้วก็รวมไปถึงนิวซาตาน่าและสุดท้ายครับอิลฮานฟานดี้เป็นกำลังหลักครับขณะที่ธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าตัวความหวังไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วยครับโดยอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ครับฟอร์มล่าสุดนะครับ PSM มากาซ่าอันดับที่ 1 ในลีกขนาดรวมทั้ง 2 เกมในลีกล่าสุดไปเยือน PSBS BIAK ครับผมชนะ1-2ครับฟอร์มล่าสุดชนะรวด2เกมเดียวกันไม่แพ้กันมา4เกมเดียวกันฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยครับ BG ปทุมยูไนเต็ดอันดับที่ 5 ในลีกครับเกมล่าสุดแพ้ทีมน้องใหม่แบบพลิกล็อกคาบ้านต่อระยอง FC 0-1ครับล่าสุดเนี่ยแย่เลยครับกำลังใจคงขาดหายไปพอสมควรส่งผลต่อเกมนี้ครับ10 เกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้เกมล่าสุดก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครมา9เกมติดต่อกันชนะ1-8 เกมในน้องเกมวันนี้ครับ PSM มากาซ่าครับเกมในบ้านก็หวังเพิ่งจะชนะเพื่อทำคะแนนให้อยู่จ่าฝูงกลุ่มต่อครับเดินหน้าเกมรุกเต็มที่ทีมเยือนเนี่ย BG ปทุมยูไนเต็ดครับเกมนี้แม้ตัวผู้เล่นจะดีกว่าหน่อยครับแต่ยังคงประมาทไม่ได้ไม่ได้มี กำลังใจยิ่งขาดหายเลยครับจากเกมล่าสุดเกมนี้เน้นตั้งรับรอสวนกลับครับเกมนี้โอกาสเสมอกันอยู่ครับถ้า BG ปทุมยูไนเต็ดเล่นได้เหมือนเกมที่ผ่านมาแต่คุณภาพทีมที่ดีกว่าคาดว่าน่าจะเบียดชนะได้อยู่ครับก่อนจะกับ BG ปทุมยูไนเต็ดบุกชนะได้1-0ครับฟันธงครับ BG ปทุมยูไนเต็ดชนะครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างยังบอยพบกับกาลาตาสลายครับผลการเจอกันนะครับเกมล่าสุดยังบอยเปิดบ้านเสมอไปกับกาลาตาสลาย1-1ครับและอีกเกมยังบอยยังเปิดบ้านแพ้ต่อกาลาตาสลายไป1-3ครับกาลาตาสลายเนี่ยเหนือกว่าพอสมควรเลยครับถ้าทีมทางฝั่งยังบอยครับกุนซืออย่างแพทริกราเมนครับสโมสรตัวแทนจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานฟาชิเนสคอนเต้เซดิยันโกคาริสออสอิเมรีครับผมเที่ยงบาดเจ็บอยู่ครับผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยยังฟิตพร้อมสมบูรณ์ครับจัดชุดที่ดีที่สุดลงมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมี 3 ประสานในแดนกลางอย่างฟิลิป อูกินิชเมชักอีเรียนเอบริมาคอรีครับผมหน้าเป้าได้ใช้บริการของซีแวร์กองบูราช่วยยิงประตูเกมในวันนี้ครับถ้าที่ทางฝั่งกาลาตาสลายครับกุนซืออย่างโอคานบูรุครับสโมสรตัวแทนจากตุรกีมีนักเตะบาดเจ็บเพียง2รายเท่านั้นครับก็คือดาวินชอนชานเชสกับเรวินเคิร์นครับผมผู้เล่นตัวหลักอื่นๆเนี่ยฟิตพร้อมสมบูรณ์เลยครับจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามคาดว่าจะบวก4-2-3-1 ครับโดยมี3ประสานกลางอย่างบาริสอัลแบร์ยิลมัสวิสเมอร์เทรนและก็มูฮัมเหม็ดเคเรมอันเดอร์โกคูครับหน้าเป้ายังคงใช้บริการของมาโรอิคาดีครับช่วยไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับยังบอยอันดับที่11เกมล่าสุดบอลถ้วยสวิตครับไปเยือนปินเชเนนดัสถล่มไป10-0ครับฟอร์ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะชนะทีมนอกลีกบอลถ้วยสวิตครับก่อนหน้านี้หาชนะแทบไม่เจอเลยครับก่อนจะชนะแพ้3เกม2เกมเนี่ยฟอร์มเลวร้ายสุดๆเลยครับในลีกยังไม่ชนะใคร5เกมแม้จะเล่นผ่านมาแล้ว5เกมกาลาตาสลายครับอันดับที่2เกมล่าสุดไปเยือนคอนยาสปอร์สชนะมา2-1ครับฟอร์ล่าสุดชนะรวดเลยครับในลีกชนะ2เกมเดียวกัน6เกมล่าสุดชนะ4เกมแพ้2เกมครับในเรื่องเกมวันนี้ครับยังบอยฟอร์มออกทะเลไปไกลแม้เกมล่าสุดจะชนะ10-0ครับแต่ทีมระดับเล็กมากๆไม่ได้วัดอะไรทีมได้เลยครับเกมนี้ในบ้านคงเปิดเกมรุกเต็มที่สู้ก่อนไม่ไหวคงตั้งรับครับทีมเยือนกาลาตาสลายกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงครับคาดว่าเกมนี้คงประคองเกมไปก่อนแม้จะเสมอก็ไม่เสียหายครับเกมนี้วัดกันเรื่องคุณภาพทีมและฟอร์มปัจจุบันกาลาตาสลายเนี่ยเหนือกว่าพอสมควรเลยครับคาดว่ายังไงเกมนี้กาลาตาสลายเนี่ยเบียดชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่ได้ครับกาลาตาสลายเนี่ยชนะ1-0ครับฟันธงครับกาลาตาสลายชนะแน่ครับสักครู่มานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวเลยครับระหว่างดินาโมเคียฟพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับวงการเจอกันยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับซาทีทางฝั่งดินาโมเคียฟครับจะมีตัวบาดเจ็บด้วยกัน3รายครับคือมักซิมเดียชุกวโรดิเมียเซเปเยฟและก็มัตวีโปโนมาเรนโกครับผมผู้เล่นตัวหลักอื่นเนี่ยฟิตพร้อมลงสนามจัดชุดที่ดีที่สุดคาดว่าจะมาบวก4-1 4-1 โดยมีหน้าเป้าตัวเก่งอย่างวลาดิลาฟวานัสไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับที่ทางฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กครับมีตัวบาดเจ็บถึง7รายด้วยกันครับอย่างคาริมโกนาเต้เฮนรี่เบรงตัวอื่นเนี่ยอยู่กันครบเลยครับฟิตสมบูรณ์จัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามคาดว่าจะบวก4-3-3 โดยมี3ประสานในแดนหน้าอย่างเนเน่ดอนเชเล่เปตารัตคอฟแล้วก็ออสการ์ครูครับผมฟอร์มล่าสุดครับดีนาโมเคียฟอันดับที่2เกมล่าสุดเนี่ยไปเยือน FC คาปาตี้สวิฟลิฟชนะ3-1ครับฟอร์มล่าสุดชนะรวด3เกมเดียวกันไม่แพ้ใครมา6เกมติดต่อกันชนะถึง5เกมจาก6เกมฟอร์มร้อนแรงมากครับ Red Bull ซับบวกครับอันดับที่1เกมล่าสุดไปเยือน LASK รินชนะมา1-0ครับฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมา10เกมติดต่อกันชนะถึง8เกมเสมอ2เกมฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันเลยครับในน้องเกมวันนี้ครับดินาโมเคียฟฟอร์มร้อนแรงครับเกมนี้ในบ้านเปิดเกมรุกใส่เต็มที่ทีมเยือนเรดบูลซับบวกฟอร์มดีไม่แพ้กันครับเกมนี้เนี่ยมาเยือนคงตั้งรับไปก่อนเกมนี้คาดว่าดินาโมเคียฟน่าจะเอาชนะไปได้ครับสภาพทีมดีกว่าพอสมควรและคุณภาพทีมนักเตะที่ดีกว่าสกอร์ได้ครับดินาโมเคียฟเนี่ยชนะ3-1ครับฟันธงครับดินาโมเคียฟชนะครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างมัลโม่เอฟเอฟพบกับสปาร์ตาปาร์คครับเกมล่าสุดนะครับมัลโม่เอฟเอฟเปิดบ้านแพ้สปาร์ตาปาร์คไป1-2ครับในการเจอกันมาสปาร์ตาปาร์คเนี่ยชนะ2เกมแพ้2เกมสูสีกันเลยทีเดียวครับที่ทางฝั่งมัลโม่เอฟเอฟครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นบาดเจ็บมานานอย่างสเตฟานโนเวคเคียนิคลัสมอร์ชันเดอร์และก็อันตอนทินเนอร์โฮมครับผมที่ผู้เล่นตัวอื่นเนี่ยโยนครบเลยครับคาดว่าจะหมด3-4-3ครับโดยมีสามประสานกลางรุกอย่างเซบาสเตียนโยเกเซนอันเดรสคิตเตเชนและก็เอดริกโบเทมครับตอนนี้ในฝั่งสปาร์ตาปาร์คครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้ที่ยังบาดเจ็บอย่างอิสมาโนกราเซียแบ็กซ้ายและกองหลังอย่างอาร์เกอร์โชเรนเชนครับผมมาตินชูโชเมลและก็ฟิลิปพานับกัปตันทีมครับผู้เล่นหลักอื่นๆอยู่กันครบเลยครับคาดว่าจะมาระบบ3-4-2-1ครับโดยมีหน้าเป้าตัวเก่งอย่างอินดริสตูชีและลาสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์ส่วนนะครับมันโมเอฟอันดับที่1ในลีกรอบที่ผ่านมาเอาชนะ PAOK ซาโลนิกาช่วงต่อเวลาพิเศษเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะ IF นอโคปิง FK 2-1ครับไม่แพ้ใครมา4เกมติดต่อกันเก่งในบ้านเกมในบ้านไม่แพ้ใครมา9เกมติดต่อกันจาก10เกมล่าสุดครับสปาร์ตาปาร์คอันดับที่1ในลีกรอบที่ผ่านมาชนะสเตอัวบูคาเรสชนะบุกไปถึงบ้านเลยครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเยือนเบลมิดยาโบเนตชนะ2-1ครับฟอร์ล่าสุดชนะ3เกมติดต่อกันยังไม่แพ้ใครมา10เกมติดต่อกันโดยชนะถึง8เกมด้วยกันครับฟอร์มร้อนแรงมากครับณตอนนี้ในน้องเกมวันนี้ครับจากฝูงในประเทศตัวเองทั้งคู่ครับมันโมเอฟเอฟเจ้าบ้านต้องการชนะเพื่อตุนลูกได้เสียเก็บไว้ครับเกมนี้น่าจะเดินเครื่องบุกเต็มที่ครับแต่เกมนี้ในบ้าน3เกมชนะได้แค่1เกมเสียประตู6เกมติดต่อกันในบ้านนี่ทีมเยือนสปาร์ตาปาร์คเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายรายการนี้บ่อยกว่าเจ้าบ้านครับเกมนี้คงมาตั้งรับรอสวนกลับแต่ฟอร์มดีกว่าเจ้าบ้านพอสมควรครับเกมนี้ยังไงคาดว่าโอกาสเสมอกันมีสูงมากครับทีมเยือนเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีพอสมควรก็ได้ครับเสมอไป1-1ครับฟันธงครับสปาร์ตาปรากครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างมิเทลแลนด์พบกับสโลวานบาสติลาวาครับผลงานการเจอกันยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับสำหรับทีมนำฝั่งมิเทลแลนด์ครับกุนซืออย่างโทมัสเบิร์กครับผมจะหมดสิทธิ์ใช้งานคริสโตเฟอร์โอสันเปารินโยมาโรนี่แล้วก็โชกยูซอกครับผมที่พากันบาดเจ็บอยู่ครับผู้แรกผู้เล่นตัวอื่นเนี่ยอยู่กันครบเลยครับฟิตพร้อมสมบูรณ์คาดว่าจะหมด4-4-2 โดยมีกองหน้าคู่อย่างฟันคูลิโนจูแล้วก็เอ็ดเวิร์ดชิทูเฟียครับช่วยกันทำประตูต่อไปครับสภาพทีมทางฝั่งสโลวานบาติสลาวาครับกุนซืออย่างวลาดิเมียร์ไว้จะไม่มีตัวของแอดเวอร์ลูคัสพาวเชคที่พากันบาดเจ็บอยู่ผู้เล่นตัวอื่นๆอยู่กันครบเลยครับฟิตลงสนามพร้อมจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงมาในระบบ4-2 หรือ 3-1 ครับโดยมีกองหน้าตัวความหวังอย่างโรเบิร์ตมาร์คช่วยไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์สุดครับมิเทลแลนด์ครับอันดับที่3ในลีกเกมล่าสุดไปเยือนลิงบี้ชนะ2-1ครับรอบที่ผ่านมาชนะเฟเรวารอชีทีซีฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมา9เกมติดต่อกันโดยชนะถึง6เกมเกมในบ้านไม่แพ้ใครมา9เกมติดต่อกันและยังชนะถึง5เกมติดต่อกันครับในบ้านฟอร์มแข็งแกร่งมากครับภาพรวมฟอร์มนี้ดีสุดๆเลยครับสโลวานบาติสลาวาครับอันดับที่1เกมในลีกล่าสุดเปิดบ้านชนะ FK โคชิก2-1รอบที่ผ่านมาชนะอโปเอลนิโคเซีย ฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดต่อกันโดยชนะถึง 8 เกมครับเกมเยือนก็ยังพอเล่นได้ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันโดยชนะถึง 2 เกมเสมอ 2 เกมฟอร์มดีสุดเลยครับในน้องเกมวันนี้ครับมิเทลแลนด์ครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับโดยรอบที่ผ่านมาก็ชนะในบ้านเสมอเกมเยือนเกมนี้เน้นหนักเดิมครับใส่เกมรุกเต็มที่ทีมเยือนสโลวานบราติสลาวาฟอร์มดีเช่นกันครับเป็นทีมที่เก่งในบ้านเช่นกันรอบที่ผ่านมาเกมเยือนก็เสมอเกมนี้มารับและเราสวนกลับครับเกมนี้ครับว่ามิเทลแลนด์เนี่ยโอกาสชนะสูงครับเล่นในบ้านได้ดีทีมเยือนเกมเยือนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับมาดี 4 เกมหลังก่อนหน้านี้ก็แพ้รัวๆเลยครับสกอร์ครับมิเทลแลนด์ชนะ2-0ครับฟันธงครับมิเทลแลนด์ชนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับมาใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม